เอาเฮ้ย พระจะสวดใครโทรมาวะเนี่ย
ไม่น่าจะมีธุระนะ นั่นไงเล่นกูซะแล้ว โอ้
เอ้า ยังจะโอ้ยอีกไม่คิดทำอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
เอ้าทำไมต้องเป็นข้าด้วยล่ะแกก็ไปได้นี่
เอ้า ก็บอก
อะไรอะไรก็ข้า ไม่แก่บ้างแล้วไปจะได้ใช้คนอื่น มีเรื่องนี้ต้องเราตลอดอะไรอะไรก็กูทำเองไม่เป็นหรือไง ไอ้นี่ก็ไม่คิดนะพระจะบวชเปิดซะดังเลย สมองอ่ะคิดบ้าง ไม่เกรงอกเกรงใจเลย เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อย โง่จริงๆ เขาเปิดสันไว้แล้ว
โยมเป็นคนที่นี่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะฉันคนที่อื่น
อ้าว ที่นี่ก็ที่อื่นเหมือนกัน
อ้าว ทำไมแบบนั้นล่ะครับ
เอ้าก็ส่วนมากคนบ้านไกลๆอ่ะเขาจะเรียกแถวนี้ว่าที่อื่น
ใครอะที่จะมาสมัครร้องเพลงอะ
ผม หล่น นั่นไงผมครับผมเองครับ
หน้าตาดีใครมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเนี่ยจำได้ เพลงอะไรนะที่อัดไว้ครั้งแรกอะ
แฟน ผม ก็หล่น แฟนผมคนไหนครับ
แฟนผมคนไหนเสียงลีเสียงลี แล้วเรื่องสองคงอ่ะ
ผมมาสมัครเป็น
เป็นอะไร
มาเป็นยามครับ
ส่วนผมจะมาสมัครร้อง หล่นครับ เพลงฮะ ผมว่ามึงใช้ช้อนดีไหมครับ
<laughs> ดีกว่ากันเยอะเลย ทำไมว่าคิดไม่ถึงว่าไอ้ห่าเรื่องโง่ๆเลยทำไมฉลาดเหลือเกิน
รู้เลย
เราจะมาสมัครทำอะไรอ่ะ
ผมจะมาสมัครร้องเพลงครับ
ร้องเพลง
โอ้โหไอ้เหยิน มึงพูดอะไรออกมาเนี่ยมึงกระเป๋านกหวีดจังเพี้ยนเลยบ้า
คุณนำเลออย่าขัดขวางการโคจรของดวงดาวหน่อย
โอ้โห จริงเหรอที่เขาว่าหรือเป่านกหวีดยังเพียงอ่ะ
คนส้นตีนอะไรเป่านกหวีดเพี้ยน
ไหนลองเป่าดูสิ
ได้ครับ
คนนี้สมมาคารวะดีแล้วกันเสียงดังบังชัก
อ้าวลอง
เป็นไปได้ไง สมัครเป็นเด็กรับรถก็ไม่เลวนะครับ
มีปลุก ไม่อิ่มใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้ มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวอยากได้อยากได้อีกอยากได้อยากได้ ไก่งามเพราะขน อยากได้อีกอยากได้อยากได้อยากได้โอ้ คนงามเพราะแต่ง เดี๋ยวเจอเน้น มึงจะสั่นทำไม เฮ้ย อีห่ามึงไปแดกกากนิวเคลียร์มาเปล่าวะเนี่ย อุ้ย ทำอะไรลงไปกูทำอะไรลงไป อุ้ย
แม่งเอ้ยทำไมไม่มีผู้หญิงรวยๆมาติดกูบ้างวะพูดแล้วมันเขี้ยว
ของที่อ๋อยซื้อให้เนี่ย อีกหน่อยเดี๋ยวส้มก็เห็น พอส้มเห็นส้มก็รู้ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
โอ้มึงก็เก็บไว้ดีๆสิวะ
โอ้โห สัตว์ ไม่ใช่ภาชนะนะเว้ยจะได้มาเก็บกันดีๆอ่ะ รถทั้งคันเนี่ยไม่เห็นเหรอ
มึงมาด่าอะไรกูแต่เช้าเนี่ย
บอกว่ามันเป็นรถ
อ้าว ก็เห็นอยู่ไง เฮ้ยในหวัง มาเนี่ย เงินมาลัยมึงเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โห แล้วนี่จะซ่อนไว้ไหนอ่ะคุณบุญเลอ
อ้าว ชีวิตมึงไม่พอดีพอมีเงินก็ไม่รู้จะไว้ไหนสิแล้ว
มันจะไปยากอะไรวะ เอ็งก็หยิบกล่องเครื่องมือมาแล้วก็เปิดคุณดูเลยเขาหน่อยเอาเงินเส้นไว้ในกล่องเครื่องมือผู้หญิงก็ไม่กล้าเปิดไว้เขากลัวมือเขาเลอะ
อ๋อ อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ถูก
การลงทุนมันเป็นการเสี่ยงดังนั้นเงินที่เหลือนี่ต้องแยกซ่อนอันนี้ก็ซ่อนในยางอะไหล่
อ่า
ผู้หญิงที่ไหนจะมาซ่อมรถเนาะ
ใช่
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับคุณเลยโอ้โหพี่คอม
ใช่ไหม ไม่
และเอ็งไม่ต้องหวั่นใจเลยเรื่องรถเนี่ยนะเอ็งไปบอกกับเมียเอ็งว่าเฮียงเหงียนเนี่ยเจ้าของคาเฟ่ให้ยืมมาใช้ก่อน
เ
ดูมือดูมือมืออะไรมาเนี่ย
มืออะไร
มืออาชีพ
จบเรื่องแล้ว
อ้าวจบ
นางส้มก็จะไปโกรธอะไรไอ้หวังมันวะ ไอ้หวังมันไม่ได้ทำอะไรให้ซะหน่อย
โถพ่อ อย่างน้อยก็สองร่วมคิดแล้วนะ
ส้ม ส้มจะมางอนอะไรสมหวังในสิ่งที่สมหวังไม่ได้ก่อเนี่ย
กูผิดเอง
ก็ผิดเลยดิไม่มีใครบอกมึงดีสักคนเลยเนี่ย
โอ้ยเมียจ๋า ผัวผิดไปแล้วหลังจะไม่ทำให้เห็นอีกแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวพูดยังไงไม่ทำให้เห็นอีกแล้วเนี่ยฮะ วันนี้เจอแค่ขวดเบียร์นะวันหน้ามึงเจอไม้หน้าหกแน่
หน้าสาม
กูตีสองที
โอ้ยทีเดียวก็หัวแบะแล้ว
นี่สมหวัง เราอะมีบ้างไหมอย่างเงี้ย
นางส้ม กูเป็นพยานให้ได้อะ มามองอีกไม่เชื่อมึงคิดดูระหว่างลูกเขยกับลูกสาวอะกูจะเข้าข้างใคร
เข้าข้างลูกเขย
เดี๋ยวไปทุบฟันยุบไอ้เหยิน
พ่อจะเข้าข้างใครก็ตามใจนะ แต่ว่าเงินน่ะส่งให้มันครบๆแล้วกัน
จ้าส้มสมหวังรับรองนะไม่มีแม้สักบาทเดียว
แน่นะ
จ้า
เฮ้ยถูกรอบยิงหรือเปล่าเนี่ย
ประคองรถให้ดี
เฮ้ยจอด ก่อนเป็นไรอ่ะ ลงไปดูดิ
สมหวังลงไปดูสิ
ทับหมาทับเด็กหรือเปล่าเนี่ย
ดูใต้ท้องดูใต้ท้องรถก่อนคันแรกดูใต้ท้องรถก่อน
ระวังรถนะ
เป็นไรอะลูก อ้าว ยางแตกคุณมุมเลอ ค่อม ส้มยางแตก
แบนเลย โอ้โห แล้วแถวนี้ไม่มีปั๊มด้วยอ่ะ
ทำไงเนี่ย
ส้มว่านะอย่าให้เสียเลิกรถใหม่เลย มีใครเปลี่ยนยางเป็นกันบ้างไหมเนี่ย
อ้าว โชว์โง่กันเป็นแถวเลยเดือดร้อนนางไฟจนได้ไปไม่ต้องง้อผู้ชายแล้วไปเปลี่ยนกันเองไป
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวส้ม
อะไรสมหวัง
สมหวังว่าเดี๋ยวส้มไปอยู่ในรถเย็นๆดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวสมหวังจัดการเองนะ
นี่สมหวังส้มว่านะช่วยๆกันเปลี่ยนนี่แหละ
เฮ้ยส้มเองก็เชื่อผัวเนี่ยผัวเป็นช้างเท้าหน้านะเว้ย
อะไรพ่อเท้าหน้าเท้าหลังอะไรเชยแล้วชมพู่
อะไรล่ะ
ชมพู่เอากล่องมา
นี่
จัดการเอง
โอ้โห
โอ้ยเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
เงินอะไรเนี่ย
ก็นั่นสิ
นี่อะไรเนี่ย
ฮะนี่อะไรเนี่ย
นี่อะไร
นี่อะไรเนี่ย
จะอะไรล่ะจะอะไรล่ะเขาจับได้คาหนังคาเขางี้ก็สารภาพไปดิคอม
วาย เงิน อะคือ
ไอ้เหยิน เงินอะไร ฮะ
คือเงินพี่เปียร์แชร์มาจ้าพี่จะไปซื้อปลาสลิดมาเลี้ยง
มึงนี่ตอแหลลงตับเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงจริง
จริงจริงจริง
ไม่เคยโกหกเลย
เชื่อพ่อดิ
จริง
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่จบแน่ไม่จบ มาช่วย อ้าว
เว้ย
เงินอะไรอีกเนี่ย
เงินไอ้คอมมึงก็เอามาซ่อนในรถไอ้หวังหลายปึกเหลือเกินนะ
ว้ายมาอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เงินอะไร
เงินอีอ๋อย คือ อีอ๋อยอะที่มันซื้อปลาสลิดฉันไปเลี้ยงอะแหละ
ว่าปลาสลิดไม่ต้องขายแล้วมั้งฮะ เปลี่ยนมาขายปลาตีดีกว่า
แม่งตีกูเป็นลูกเลย
ตองในยางอะไร ตองตองตองในยางอะไร ตองตองตองแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
ซองอแปลว่าอะไรวะ
ซ่อนเงินก็ยังไง หมอจอมอจอหมอจอแปลว่าอะไร หมอจอมอจอหมอจอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
หมอจอแปลว่าอะไรวะ
เมียเจอก็ยังไง
อ๋อยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไร ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้
ลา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 ยอมอแปลว่าอะไรวะ
แปลว่า ว้าย ฟังงั้นแล้วมันผิดตรงไหนแล้วเว้ย